สิบสิบแปด
สิบกว่า
สิบแปดล้าน เตะตะกร้อได้เงินสิบแปดล้านครับถูกหวยสองใบ สองใบสิโอ้โห สามใบสิบแปดล้านเป็นไงใครอยากได้เงินสิบแปดล้านพี่ยาวยกมือครับ เตะตะกร้อเราได้เงินสิบแปดล้าน ครับ กับ ยาวยื่นภาษีให้เรียบร้อยนะพี่ไม่เกี่ยว <laughs> โอเคครับ และต่อไปจะถามถามพี่เตยนะครับพี่ขามจริงๆแล้วตอนที่คิดว่าจะเล่นตะกร้อจริงจังเนี่ยมีเป้าหมายอะไรฮะ
ก็ตอนแรกยังไม่มีเป้าหมายว่าเออจะได้ไปติดถึงทีมชาติค่ะพี่ท็อปก็คือว่าได้เล่นแค่แบบระดับสโมสรก็คือว่าสูงที่สุดของตะกร้อหญิงแล้วอะค่ะในประเทศไทยของเรา
เป็นไงฮะ เป้าหมายชัดเจนนะฮะมีเป้าหมายชัดเจนก็จะไปถึงเหมือนพี่พี่พี่เตยนะครับอ่าครับ ต่อไปครับสำหรับพี่ยาว สิ่งที่ยากที่สุดที่จะเข้าไปเป็นนักกีฬาทีมชาติคืออะไรอยากจะให้แชร์ให้กับน้องๆได้รับฟังหน่อยนะครับ
ครับผมอ่าโดยส่วนตัวผมนะครับที่ยากที่สุดที่จะเข้าไปในแคมป์ทีมชาติ อันดับแรกก็คือต้องเป็นทางระเบียบวินัยของ ตัวนักนักกีฬาเราเองครับเพราะว่าทุกทุกคนต้องมีระเบียบวินัยอยู่แล้วแล้วก็ความสามารถแล้วก็ผลงาน อย่างกับนักกีฬาบางท่านมีความสามารถแต่ไม่มีผลงาน มันก็ ยากเหมือนกันที่จะได้เข้าไปครับแต่ว่าที่เน้นๆที่สุดก็คือระเบียบวินัย ของนักกีฬาครับผม
พูดเหมือนนายกเลยครับถ้าอยากเป็นทีมชาติต้องมีระเบียบวินัยวันนี้ได้ข่าวว่ามี เสื้อมาให้ท่านนายกด้วยใช่ไหมสุดยอดครับพี่ยาวยาวมีเสื้อมาฝากท่านนายกนะฮะเป็นลูกเขยเอ่อได้แฟนอยู่จอมบึงครับฝากเนื้อฝากตัวท่านนายกได้เลยครับยาว ครับคำถามต่อไปครับอย่างพี่คามเองนะครับก่อนที่จะมาเป็นทีมชาติเนี่ยเห็นว่าพี่คามก็เป็นหนึ่งในนักตะกร้อที่ไม่ได้แบบ คือไม่ได้อยู่ในสายตาอยู่จังหวัดอุทัยอ่ะไม่ต้องพูดเลยอุทัยอ่ะ นะครับเส้นทางนักกีฬาทีมชาติมาก่อนเล่นเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดเป็นโรงเรียนรัฐธรรมดาไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรนะครับ จุดเปลี่ยนที่ทำให้คามเนี่ยเข้ามาอยู่ในเส้นทางทีมชาติคืออะไรครับ
จุดเปลี่ยนเลยก็คือนะคะ การได้เข้ามาเป็นนักกีฬาของสโมสรตะกร้อราชบุรี
ขอเสียงปรบมือให้สโมสรตะกร้อราชบุรีฮะ เอาเลยครับพูดยาวๆได้เลยครับน้องคาม
ก็คือขอเท้าความไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วก่อนนะคะก่อนอ่ามหกแล้วก็ได้สอบติดของมหาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ ก็จ่ายค่าเทอมอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วคราวนี้มีอาจารย์ต้าค่ะ แนะนำว่าสโมสรตะกร้อราชบุรีเปิดคัด academy ก็เลยลองมาสมัครดู แล้วก็เลย ลองมาคัดดู พอคัดเสร็จอะไรเสร็จ ก็เลย ได้ลองมาฝึกซ้อมก่อนสามเดือนค่ะ หลังจากนั้นสามเดือนเสร็จก็ได้เซ็นสัญญาอยู่ต่อยาวไปยาวไป
ได้เซ็น
ก็เลยได้
ได้เซ็นสัญญาสโมสรต่อ
ใช่ค่ะ เซ็นเสร็จก็เราก็ได้พัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะ พออยู่ที่สโมสรตะกร้อราชบุรี ก็เลย ได้พอ ถึงเวลาหนึ่งทาง
ไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้องเข้าใจเข้าใจครับ
ไม่ได้ลองนะคะ
sensitive sensitive ครับพอพี่พี่คามเนี่ยก็คือ ได้ แบบชีวิตพลิกผันมากครับหลังจากมาอยู่สโมสรตะกร้อราชบุรีแล้วมีโอกาสปัจจุบันนะครับได้เหรียญทองเอเชียนเกมที่พี่บอกว่าได้สองล้านพี่คามนะครับเสียงปรบมือให้พี่คามหน่อยครับเป็นกำลังใจให้พี่คาม ต่อฮะ
พี่ท็อปที่ไหนแล้วนะ
ถึงไหนแล้วครับ ก็ถึงถึงเอ่อเซ็นสัญญาต่อ
เซ็นสัญญาต่อใช่ไหมคะก็ได้มีเวลาพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะมีเวลาฝึกซ้อม อ่าในทุกๆวันค่ะแล้วก็พอถึงเวลา อ่าทางทีมชาติก็ได้เปิดโอกาสคัดตัว
ค่าตัวใช่ครับ
ใช่ แล้วก็ทางสโมสรก็ได้พาไปใช่ไหมคะก็ได้มีรายชื่อในการเก็บตัวแล้วในปัจจุบันก็ได้มีรายชื่อเป็นนักกีฬาทีมชาติจริงๆ
เป็นไงฮะน้องๆขอเสียงปรบมือพี่คามหน่อยครับ พี่ขอถามคามต่อแล้วถ้าคามคิดว่าถ้าย้อนกลับไปตอนม หก ไม่ได้มาคัดอะคาเดมี่ที่สโมสรเนี่ยคามคิดว่าคามจะมีโอกาสติดทีมชาติไหม
โอ้ ไม่ค่ะ ไม่มีโอกาสแต่อาจจะน้อยมากเลยค่ะเพราะว่าอาจจะ
ครับ
หนึ่งไม่มีเส้นทางที่จะไปต่อยอดในการพัฒนาตัวเองใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนั้นหนูสอบติดที่นั่นแล้วเรียบร้อยจ่ายค่าเทอมเรียบร้อยถ้าหนูไม่ได้มาอยู่ที่สโมสรตะกร้อราชบุรีหนูอาจจะไปเป็นครูหรือว่าไปฝึกสอนอยู่แถวๆบ้านแล้ว
ครับ ครับ โอเคมาเป็นครูเทศบาลสี่
เออ
โอ้ช่วงนี้แยบหมดอ่ะต่อครับ
อ่าหนูอาจจะเป็นครูฝึกสอนอยู่ที่นู่นอาจจะ ไม่ได้แบบพัฒนาตัวเองให้มาจนถึงปัจจุบันนี้ ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่ขามมากๆครับต่อไปพี่เตยฮะ เดี๋ยวถามพี่เตยบ้างดีกว่า พี่เตยนี่ก็คือนักตะกร้อที่แบบหลุดจากเส้นทางทีมชาติไปแล้วนะต้องพูดตรงๆพี่เตยก็เล่นตะกร้อทั่วไปนะครับไม่ได้มีความฝันอะไรยิ่งใหญ่มากนะครับอยากถามพี่เตยครับอย่างพี่เตยเนี่ยจริงๆถ้าเส้นทางนักกีฬาก็อาจจะพูดว่าเตยมาติดทีมชาติตอนแก่ นะครับถามจริงๆตอนเรียนจบป.ตรี คิดไหมว่าตัวเองจะมาติดทีมชาติ
ไม่ได้คิดเลยค่ะพี่ท็อปเพราะว่าช่วงช่วงเรียนปอตรีก็คือหายจากตะกร้อไปเลยค่ะก็คือก็เตะเล่นค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบจริงจังมากเพราะว่าทั้งเรียนทั้งซ้อมอะค่ะ ทีนี้พอหลังจบปอตรีค่ะเอ่อโค้ชพรค่ะได้ชวนให้มาเล่น งานถ้วยให้ราชลีค่ะก็รีบตัดสินใจเลยค่ะมาโดย
มาเลย
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะพี่ท็อปแม่พาไปซื้อกระเป๋าแล้วก็ส่งมานี่เลยค่ะ
ส่งมานี่เลยกระเป๋าเดินทางนะ
ใช่ค่ะกระเป๋าเลยค่ะ
นั่งเครื่องมาเลยใช่ไหม
นั่งเครื่องมาค่ะ
โอ้โหเป็นไงนั่งเครื่องมาที่สโมสรตะกร้อราชบุรี ให้พูดอะไรกับถึงสโมสรตะกร้อราชบุรีครับ
ก็ขอบคุณสโมสรค่ะที่ เอ่อมองเห็นโอกาสเอ่อแบบหนูยังเล่นได้อย่างเงี้ยค่ะหนูก็ ขอบคุณมากๆค่ะไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วค่ะพี่จ๊อบ
ตบมือสิครับรออะไรโอเคครับก็ พี่ขอถามเตยเลยว่า จุดที่แบบเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เตยจุดเปลี่ยนให้เตยมีโอกาสติดทีมชาตินี่คือจุดไหนฮะ
เอ่อ คงเป็นการเชื่อมั่นในตัวเองมั้งคะพี่ท็อปแบบว่า
โอ้โห ให้กำลังใจพี่เตยหน่อยฮะร้องไห้แล้วครับ <laughs> พี่เตยนี่ก็แบบโอ้โหชีวิตพลิกผันมากเลยก็ตอนอายุยี่สิบเท่าไหร่นะเตยตอนนั้น ยี่สิบสี่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงก็ถือว่าช้ามากๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่เตยยินดีด้วยครับที่ติดทีมชาตินะครับโอ้พี่ยาวจะร้องตามไม่ต้องยาวคือกำลังใจพี่เตยนะฮะโอ้โหไปที่ไหนต่างชาติขอถามพี่ฟ้านิดนึงครับตลอดระยะเวลาสิบปีที่เล่นตะกร้อตอนที่ยังไม่ติดทีมชาติเนี่ยตะกร้อสร้างโอกาสให้ฟ้ามีรายได้บ้างไหม
มีค่ะ เพราะว่าตั้งแต่หนูรู้จักเอ่อสโมสรตะกร้อราชบุรีค่ะ
ครับ
ก็ มีเอ่อ ทั้งเงินเดือน แล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์การกีฬา แล้วก็ support เอ่อไม่ว่าจะเป็นค่าเทอม ค่ารถนั่งไปเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือสโมสร support ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอดฮะ แล้วพอท้าฟ้าติดทีมชาติแล้วสิ่งที่ได้รับจากทีมชาติมีอะไรบ้างช่วยแชร์น้องๆฟังหน่อยเดี๋ยวเมื่อกี้พี่พูดไปว่าได้ไปเลี้ยงวันละหกร้อยได้เงินสองล้านฟ้าได้อะไรบ้างครับขออนุญาตเกริ่นนำนิดหนึ่งพี่ฟ้านะครับ เป็น นักกีฬาสโมสรตะกร้อราชบุรีคนแรกที่ติดครบทั้งสามรายการนะครับก็คือเซปักตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพหรือเซปักตะกร้อชิงแชมป์โลกติดซีเกมที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ติดเอเชียนเกมที่ประเทศ จีนนะครับรวมเงินทั้งสิ้นคิดแบบพี่คิดไม่เก่งคณิตนะแป๊บนึงนะหนึ่งนะเอเชียนเกมสองล้านเอ่อคิงคัพล้านหนึ่ง ซีเกมสามแสน สามล้านสาม ปรบมือพี่ฟ้าหน่อยฮะสามล้านสามในปีนี้ครับ ก็ไปยื่นภาษีกันเองครับให้สรรพากรตรวจสอบบัญชีกันเองครับพี่ไม่เกี่ยวนะครับพี่หน้าที่มาขยายความ เป็นไรฮะ มีอะไรนอกจาก
คือที่ติดทีมชาติใช่ไหมคะ
อ่านอกจากได้เงินแล้วน้องฟ้าได้โอกาสอะไรอีกครับ
เอ่อที่ติดทีมชาติที่พี่ท็อปพูดมาเนี่ยคือได้จริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยซ้อมวันละหกร้อยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ อุปกรณ์การซ้อม แล้วก็การสนับสนุนเอ่อ เอ่อเสื้อผ้าชุดกีฬาค่ะของ สมาคมค่ะ แล้วก็อำนวยความสะดวกในการในที่พักแล้วก็สนามซ้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสหรือว่าอะไรก็พร้อมทุกอย่างค่ะ
ก็ขอขยายความนิดหนึ่งครับทุกวันนี้ฟิตเนสกับสนามซ้อมอ่ะมันต้องเปิดไฟก็ต้องเอ่อมีค่าใช้จ่ายฟิตเนสทุกวันนี้ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทโคตรแพงครับแต่ไปที่สโมสรเมื่อน้องไป academy เล่นฟิตเนสได้ฟรีทั้งวันนะครับ เนี่ยยังไงก็เดี๋ยวไปฝึกแล้วเดี๋ยวไปสมัครเข้า academy สโมสรเลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดคัดแล้วเร็วๆนี้นะฮะ เล่าหน่อยว่าพี่ยาวติดทีมชาติรายการอะไรบ้างมากี่สมัยครับคร่าวๆเดี๋ยวพี่จะคำนวณเงินให้ฟังเอ่อทีมงานกดเครื่องคิดเลขให้พี่ดีครับว่าพี่ยาวได้เงินเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวพี่ยาวเล่าแบบละเอียดติดรายการอะไรบ้างฮะ
ครับขออนุญาตครับอ่าในนามทีมชาติ ก็มีตะกร้อชิงแชมป์โลกคิงคัพนะครับน่าจะประมาณแปดสมัย ครับ
แปดสมัยแปดล้านครับบวกครับ
แล้วก็ซีเกมน่าจะประมาณ ห้าครั้งครับ
ห้าครั้งสามแสนคูณห้าครับ
แล้วก ก็ เอเชียนเกม สามครั้งครับ
สามครั้งสามครั้งสองล้านหกล้านครับเท่าไหร่ครับทั้งหมดใครตอบได้แจกพวงกุญแจครับ <laughs> ไม่ทราบครับทีมงานก่อนที่ผมก็ เป็น